สวัสดีครับทุกท่านวันนี้อยู่กับผมเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับ Line Get Rich หรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมวันนี้มาสู่กับ Miko Series นะจ๊ะซึ่ง Miko Series ประจำวันนี้ก็จะเป็นตัวนี้ครับผมยูโมทูตกูยงนะครับผมก็เอาจริงๆนะก็ยังไม่เคยคิดจะแตะเลยซะด้วยซ้ำแต่ที่ผมสังเกตคือ skill อะ skill เหมือนเจ้าหญิงมาโยอย่างมากเลยนะครับผมก็เลยแบบเอ้ยลองเล่นตัวนี้ดูอีกทีนึงแล้วกันนะไหนๆก็จะได้รื้อฟื้นความจำได้สักทีนึงก็หยิบตัวนี้มานะครับผมแต่จี้จะเปลี่ยนนะครับผมแต่จี้ผมจะเปลี่ยนก็ น่าจะใส่เป็น ตามนี้เลยนะครับผมก็จี้ที่ผมจะใส่ก็คือหนึ่งอุปกรณ์ที่แบบ Super Dimension Off ดูดพลังสามช่องสอง Jetpack Double Wing Off สร้างคู่ขี้ สามโดนสร้างโล่ Off ป้องกัน เอ้ยไม่ใช่ ออฟออกเกาะและสี่ ถ้วยทัวร์นาเมนต์นะครับผมคือกับดักสปริงนะครับผมออฟ เนี่ยมาเบิ้ลนะครับผมก็ถามว่าทำไมถึงกับดักสปริงถึงใช้อันนี้ก็ที่จริงสามารถใช้มาเบิ้ลเงินกู้ได้ไหมก็สามารถใช้ได้นะครับผมแต่ว่าเราจะมาเล่นในกรณีที่แบบว่าถ้าไม่ใช่ด่าน arena นะแต่ถ้าเป็นด่าน arena ผมจะเอากับดักสปริงมาใส่ นะจ๊ะโอเคมาเกมจะเป็นยังไงก็มาเริ่ม ก็ง่ายๆนะ แพ้ก็คือแพ้ชนะคือชนะนะครับผมโอเคมาลุยกันเลย อ่ะผมตาได้ก็จะกับโอดินเหรอเอ้ยแต่เอ้ยตัวยังตำนานอยู่นะ โอ้ยเทพโอดินสุริยะอ๋อ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคือไม่ได้อ่านจี้แน่นอนทอยก่อนครับ เอฟเฟกต์ double ไม่ออกด้วยอ้าว น่าจะงานยากละ สองครับไป อือฮึ สร้างอะไรมาเอ้ยแต่สร้างอะไรมาพูดอยู่ ก็ถือว่าดีอยู่ แต่แต่ก็พูดบ่อยนะเนี่ย พูดเป็นว่าเล่นเลย พูดอีกทีดิเนี่ยยังพูดเป็นว่าเล่นเลยปะโท โอเคครับผมมาดูจี้ของฝ่ายตรงข้ามครับผมจี้ฝ่ายตรงข้ามจะใส่คือหนึ่งมีจักรพรรดิที่ถูกปลุกออฟเที่ยวรอบโลกสองอวดเสียงแบบปลอมคริสตัลออฟตัดนางฟ้าโอ้โหตัดนางฟ้าเจ็ดสิบสามคู่มือไกด์สนุกโลกออฟออกเกาะโอ้โห สี่ปืนปองถูกนางฟ้ามาปลายออฟสร้างคุกกี้เอ้ยออฟ ได้ไอเทมคุกกี้ไอ้เหี้ยทำไมโอ้โหแต่ออฟออกเกาะคือแบบ แปดห้าเปอร์เลยเว้ยโหเยอะอยู่นะไม่ใช่น้อยๆ โอเคครับผมพอสิบสองครับผม ได้สิบ เย็ดแค่ ขอบคุณครับไปแล้ว อืมซื้อด้วย แล้วก็รู้สึก skill ก็อ๋อคุมต่อแม่นยำแล้วก็ เตะ โอเค รู้สึกว่ายังได้อยู่ ร้อยเก้า เปิดวาล์วนะโอ้โหเปิดตรงนั้นด้วย ผมจะเอาปิดนะ นี่ ซื้อครับไม่เปิดวาล์วเราจะไม่เปิดวาล์วกับดักสปริงออกครับอ่าเราจะไว้ตรง นี้อือฮึ ถามว่าทำไมไม่ไว้ตรงนี้อ่าแน่นอนอ่ะคือแบบผมจะ คิดเผื่อไว้นะครับผมผมคิดเผื่อไว้ก่อน ต้องเผื่อไว้โอ้โหเกาะ อ่าฮะแล้วไงต่อออกเกาะก็ไม่ออกโอ้โห งานหยาบเลยพ่อคุณโอ้โห skill ออก สวยงามมาตรงนี้เอาละลุ้นอย่างเดียวถ้าทอยต่อออกนะที่จริง เราสามารถซื้อเอ่อหอประชุมได้นะไอเนี่ยเรามาซื้อตรงนี้ได้แต่ว่าขี้เกียจ <laughs> ประเด็นคือขี้เกียจเอ้า มาเลยนี่เนี่ยโดนละ ไม่ต้องห่วงไม่มีตาหนังฟ้าน้อง <laughs> ไม่ต้องห่วงพี่มาเล่นวิกไม่ได้มาเล่นล้มปะทอ โอเคน่าจะจบเรียบร้อยนะครับผม สุดยอดโอ้โห skill สร้าง ออกรีเวอร์ ลูกบาก็ตานอีกวะโทโอเคครับผมต่อเลยครับผมก็ ถามว่า มันเล่นง่ายไหมก็ถามว่าเล่นง่ายมันก็เล่นง่ายแต่มันจะเล่นยากคือหลังๆเกมคือเล่นแบบเหี้ยยากสัสๆแล้ว หลังเกมนี่คือเล่นยากนะครับผมจีก็โอ้โห ถือว่าโอเค น่าจะพอไหวอยู่มั้งนะมาทอย double สี่ครับ สร้างทอยสองครับ สี่อ้าฮ่าจบแล้วชีวิตโอเคทอยสิบสองไปอืมรอด สร้างครับโอเค skill ออกเราจะมาตรง นี้ ซื้อครับสร้างโอเคทอยต่อครับทอยสิบครับอือฮึ นี่ทอยมันอย่างกับ miracle โอเคโอเคกับสปริงออกเราจะ เราจะถ้าเกิดรอให้เราวางมันก็จะนี่ ผมจะวางไว้ตรงนี้คือต่อให้เราวางใช่ปะสมมุติถ้าเกิดผมวางไว้ตรงเนี้ย ปุ๊บ ถ้าเกิดศัตรูมาตกมันก็ไม่เป็นไรเพราะมันมีโล่อยู่แต่ถ้าเกิดผมวางไว้นอกจากเขตนั้นอ่ะเอออันเนี้ยแหละ ศัตรูอ่ะจะเริ่มกังวลแล้วว่าจะควรทอยตรงไหนด้วยไงโอเคครับผมผมจะทอยสอง ในสามเอ้ยตาย skill สร้างออก ตรงนี้ ซื้อ ซื้อเครื่องมือเพราะถ้ากับดักสปริงออกนะ โอเคกับดักสปริงออกครับซื้อครับ แล้วตามอย่างที่สันนิษฐานอ่าเรียบร้อยโอเคทอยต่อทอย สิบสองเอ้ยทอยสองดีกว่า สองสาม เซนเซนอยู่นิดนึง <laughs> วันนี้ ทอยสามโอ้โห ทอเราจะทอยสิบสองไปเลย คู่คี่แน่นอนไม่ใช้อะ <laughs> โคตรสุดยอดเลย สุดยอดเลยจ้ามา เรียบร้อยโอเค skill ออกครับกับดัก spy ออกดักไปตรงนี้โอเค เอาสิ เอาสิสิบเอ็ดอือเกือบ โอ้ยึดพื้นที่เวละ พื้นที่ เออเอ้าเออปล่อยมันยึดก่อนเถอะ ทอยสอง โอเค แล้วก็ทอยสี่ครับ อันที่สองเอ้ยยังได้อยู่ได้อยู่ พายุฝน เฮ้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าถ้าเกิดเราทอยได้เบิ้ลก็ อืมจะดีมากเลย โอเคได้หกเอ้ยยังได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอเค ดักสปาเอาครับ โอเค โอเคทอย ง่ายๆนะคือชนะ สิบหรือสิบสองก็ได้แต่ผมจะไม่เสี่ยงเอาสองง่ายๆเพราะว่าเคยมีรอบนึงเสี่ยงปุ๊บตายเลยแบบตายยังเครียดเลย โอเคเปิดบ่อน้ำ อืมนางฟ้าไป จบเกมแล้วโอเคไปแล้ว โอ้ย ให้ตายเหอะ โอ้พระเจ้ามาทำไมเนี่ย โอเคตาสุดท้ายแล้วมาคิดว่าจะเจอตัวอะไรก็ลุ้นเลยน่าเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะ ตาสุดท้ายเจอกับโอ้มีเมียเย็ดแค่ เจอน้องสาวสุดที่รักผมโอ้โห จี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยแต่จี้แม่ง จี้ถือว่าเหี้ยอยู่นะจี้ฝ่ายตรงข้ามถือว่าเหี้ยอยู่นะก็จะมีหนึ่งหมวกกำแพงเหล็กออฟออกเกาะสองอุปกรณ์เก็บเรืออวกาศออฟดูละสามช่อง สามแกนเหล็กกักขังออฟตามนางฟ้าและสี่การ์ดเชิญปาร์ตี้อาร์มอออฟดับเบิล โอ้โหเปิดมาได้ยึดพื้นที่ เฉียดเท่แล้วก็มีบัฟบัฟเป็นแปลนสปริง อือฮึ เฮ้ยมัน ถามว่ายากไหม เสี่ยงดีครับ รออะไรอ่ะเออมา โอเค skill สร้างออกคอยสองครับ คอยสองโอ้โห double สี่เจ็ดเค โอเคสิบสองไปเลย ไป ไปสองโอ้โห สาบานไม่กี้กูถอยเจ้งหนึ่งนะ สาบานกูถอยเจ้งหนึ่ง โอ้โหตาย เปิดวอน้ำ จบรอน้ำ โอเคยกเว้นค่าผ่านทางซื้อครับ ถอยสองครับ ดับเบิลสิบอีกดจึงหนึ่ง โอเคสองครับ ยกกดกดจึงหนึ่งกดจึงหนึ่งที่ว่านี่ วางไว้ตรง นี้ นาฬิกามิเมียนยังไม่ออกสักเรือเลยตอนนี้แต่ว่ามิเมียนออกอ่ะโอเค ซื้อครับ ไม่ออกโอ้ยไม่ออก เออจึงหนึ่งของจริงไงต้องอย่างนี้ดิโหหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ละคุมเต่าเหี้ยอะไรคุมเต่าไม่เยอะใช่ไหม คอยเดี๋ยวตอนนี้คือไปโอ้โหสามเปอร์แล้วเหรอ สามครับ โอเคได้ฮะยังได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อ่ะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อ่ะได้อยู่ไอ้ ตายสิ ซื้อครับ โอเค รู้สึกมิเมียนจะพยายามไปที่ ตรงที่เราตรง ตรงเนี้ยตรงวาล์วน้ำให้ได้ถ้ามิเมียนตรงมาตรงวาล์วน้ำได้คือ มันจะถามว่าเล่นยากมันก็ นิดนึงนะ เบิ้ลไปไอ้น้องเออ โอเค สี่ครับ โอ้โหคุมเต่าไอ้ยี่คุมเต่าที่สุดยอดมากเลย สองครับ โอเค เออต้องอย่างนี้ปะโถ โอ้นึกว่าจะไม่ออกแล้วปะโถเฮ้ย เกือบตายโอ้เกือบตาย โอ้ยเกือบไปแล้วโอ้ยเกือบไปแล้วโอ้โหนึกว่าจะไม่ออกโห เข้าใจเลยว่าทำไมสาเหตุถึงคนไม่ค่อยเล่นตัวนี้กัน <laughs> สุดยอดเลยนะครับผมโอเคครับผมซึ่งตัวนี้เอาง่ายๆนะคือจะถามว่ามันโหดไหมมันโหดนะแต่คือผมเข้าใจแล้วมันปัญหาคือเรื่องการคุมเต่าคือมันคุมเต่าห้าสิบสองเปอร์ใช่ป่ะแล้วมันจะเพิ่มทีละสามมันเพิ่มทีละสาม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 นานๆทีคุมเต่ามันจะเพิ่มขึ้นโอ้โหก็เลยแบบปวดกระบาลเลยอย่างนี้แบบ ไม่ต้องเพิ่มอีกกูก็ได้ปะเถอะแล้วก็ประเด็นคือ skill เนี่ยเอาจริงๆนะสร้างบ่อยมากถ้าเกิดเปรียบเทียบกับเจ้าหญิงมาโยก็เจ้าหญิงมาโยดีกว่านะ ในเชิงคุมเต่าในเชิงอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นจี้ข้างล่างก็จะแอบสับเปลี่ยนนิดน้อยเพราะว่า เจ้าเจ้าหญิงมาโยใส่กับดักสปริงอ่ะมันจะเล่นยากอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่ถ้าเกิดเจ้าหญิงถ้าเกิดเราเล่นเจ้าหญิงมาโยแล้วใส่ป้ายไม่ขายอันนี้ได้สำหรับกูยงก็ใส่ได้ไม่ใส่ได้นะแต่ว่า มันจะเสี่ยงเจอก้อนทำลายล้างได้ไงนะครับผมโอเคซึ่งถามว่าตัวนี้ใครที่คิดอยากจะกลับมาเล่นก็เอามาเล่นได้นะครับผมเดี๋ยวตกคราวหน้าแน่นอนว่าตัวละครเก่าๆมีเยอะแยะไม่ต้องห่วง ง่ายๆคือเราจะทำการรื้อฟื้นตัวเก่าอ่ะชูชูบ้างอ่ะที่จริงชูชูผมรีวิวไปนานแล้วแต่ว่าผมจะรีวิวใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผมมีชูชูมีแรปเปอร์แจ็คสันมีแอมเบอร์แอมเบอร์รีวิวไปแล้วยูกะ ลูกหมาเชอร์ล็อกโฮมไซเบอร์ปองแป้งรีมัดรีมัดรีวิวไปแล้วรายังไม่ได้รีวิว เฟดโคเดียอะไรเงี้ยพวกตัวเก่าแบบโอ้โหจิตรกรพูดบ้างเบนจามิน อะไรเงี้ยผมจะรีวิวให้แบบว่า ให้มันให้โหดเลยนะครับผมโอเคซึ่งคลิปนี้ผมขอทำการจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub และฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดผิดพลาดประการใดจริงๆโปรดขออภัยอย่างยิ่งด้วยนะครับผมซึ่งคลิปนี้ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย